เออเอามามาเพื่อไม่ให้เสียเวลาเนอะเวลาเราจำกัด
บรรยากาศนี้ลูก
ณิชาวันนี้มาร่วมงาน Thunderbolt
ใช่ค่ะก็ มาเปิดตัวหนัง Thunderbolt ค่ะ ก็เป็นหนังมาเวลที่อยากให้ทุกคนมาดูนะคะ คือไม่ใช่ซูเปอร์ฮีโร่แบบที่ผ่านมารอบนี้คือเป็นวายร้ายมารวมตัวกันเพื่อแบบกอบกู้โลก รับรองว่าแบบสนุกแล้วก็สมจริง แล้วก็มีนักแสดงที่แบบคุณภาพหลาย ๆ คนมาร่วมเล่นด้วยค่ะ
นานๆที่จะเห็นณิชาแบบว่าลุคเท่แบบนี้เป็นแบบบู
ใช่ค่ะไม่เคยแต่งแบบนี้เหมือนกัน
เอ
วันนี้วันนี้โค้ชเป็นใครครับพี่ชา
อ
<laughs> ค่ะ
โค้ชเป็นตัวไหน
เยเลน่าแน่นอนค่ะ
นี่
โค้ชยังไงบ้าง
ยังไง character เขายังไงลูก
ค่ะก็จริงๆเยเลน่าเป็น Black Widow ค่ะ ที่เป็นตัวแบบเหมือนนาตาชาโรมานอฟอะไรก็
อ่า ทุกคนทุกคน
เพราะเป็นแบบเป็นแบบผู้หญิงแกร่ง แล้วก็มีความแบบทะมัดทะแมงแล้วก็เก่งหลายด้านค่ะใช่
นี่
ซึ่งแบบ character คือเราเลยถูกไหม
ไม่แน่ใจว่าแข็งแรงเท่าเขาไหม <laughs> เพราะว่าเขาเตะต่อยด้วยค่ะ
คล่องมากเขาสู้มาก
คล่องมากเขาเขาแบบเป็นนักยิมนาสติกอะไรอย่างงี้ด้วยใช้อาวุธก็เก่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
เอาฝากหน่อยลูกวันที่หนึ่งพฤษภาคมเข้าโรงแล้ว
เข้าวันที่หนึ่ง
ค่ะก็วันที่หนึ่งพฤษภานะคะ Thunderbolt จะเข้าโรงแล้วนะคะ มาดูกันเยอะๆนะคะ ใครแบบไม่รู้ว่าวันหยุดจะไปไหนก็มาดูหนังกันได้ค่ะ
อืมณิชาค่ะล่าสุดถามเรื่องลุคหน่อย
คลิปล่าสุด ไปเที่ยวทะเล
ลุคแบบ
คนเข้าใจว่าหมูตัดผมสั้น
มา อ่า
เอ อ
ผมแดงใช่ไหม
เออ ยังไง
มันแซ่บเหลือเกิน
ก็ใส่ ใส่วิกค่ะ คือคือไปถ่ายเล่นกันกับแบบพี่ช่างภาพช่างหน้าช่างผมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ create look ใหม่ๆ สนุกสนุกกันค่ะ
อันนี้เป็นแบบเล่นแบบจริงจังมากเลยนะ
อันนี้เรา create เอง
เป็นจริงจังค่ะ ก็พี่เขาก็คิดธีมคิดอะไรอย่างงี้กันมา แล้วเราก็แบบโอเคงั้น แบบพี่ๆอยากทำอะไรหนูเดี๋ยวหนูก็ไปนั่งเฉยๆให้พี่ๆเขาทำไปเรื่อยๆเออไม่น่าค่ะ แต่ว่าผม ไม่แน่ใจว่าผมสีเนี้ย
สีใช่แน่
อืม
ครั้งแรกหรือเปล่า
อ่
อืม
ค่ะใช
าเราช่อบไหมลุคนี้
อืม
โห
แซ่บๆเฟี้ย
อาจจะ
อืม
ชอบแต่ว่าเป็นวิกดีแล้วค่ะ ไม่งั้นผม
อ่ะ
อ๋อ
ผมอาจจะพัง
อันนี้ดูกระแสไหมเขาหลายคนแบบ
หลายคนแบบว้าวอุทานเขาอุทานกันแบบว่า
ตกใจ
เพราะว่า
เออ มันต้องอย่างนี้
ก็อาจจะเป็นอะไรที่ใหม่กับคนด้วย แล้วก็เห็นพี่ปิงปองไปทำตามน่ารักมาก
อ่า
ไม่เป็นไหม
ก๊อปร้อยก๊อปร้อยค่ะ
นึกว่าตอนแรกคนนึกว่าเราตัดจริงไงคะว่าเราตัดจริง
อืม เนาะ เอิ่ม ไม่น่าไหวค่ะใช่ใช่
ไม่ไหว
ไม่ใช่จะเปลี่ยนลุคเล่นอีกไหมมันดูแบบดูเรา
เป็นวิก
enjoy สนุกกับการเปลี่ยนลุคเปลี่ยนอะไรเงี้ย
ก็ ใช่ค่ะ จริงๆยังเหลืออีกลุคนึงนะคะ รอดูด้วยเฮ้ย
ว้าว อันนี้เป็นน้ำจิ้ม
มันจะไปไหน จะว้าวกว่าเดิมใช่ไหมลูก
เร็วนี้
ก็จริงๆหาเล่นสนุกกับพวกพี่ๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าเราก็เป็นคนชอบแบบแฟชั่นชอบลองอะไรใหม่ ๆ ด้วยอะไรเงี้ยก็
จริงๆพี่เบิ้มอยากแต่งแหละไม่รู้
อันนี้
<laughs>
เริ่มค่ะ
อ๋อ
อันนี้
เออ
ที่จะเห็นเนี่ย
ค่ะ
เป็นโปรเจกต์หรือว่าเราแค่ตัดเล่นๆของเรา
ทำเล่นค่ะใช่ทำเล่นแต่ว่าจริงจังมากค่ะ
เอาเล่นๆอ่าอีกลุคหนึ่งที่ไปพังงามาใช่ไหมคะ
ใช่ อ๋อค่ะ อันนั้นไปเที่ยว
โอ้โห เซ็กซี่เซ็กซี่เบาๆอ่า
เหรอ ไม่นะก็ไปเล่นเซิร์ฟปกติใช่
แต่ปกติก็คือไม่ค่อยได้เห็นณิชาลุคนี้
ไม่ค่อยได้เห็นนิชาในลุคนี้เท่าไหร่
เล่นจริงพี่แจ๊ค
ไม่ใช่คอนเทนต์
ไม่หลายคนนึกว่าแบบว่า
เล่นจริงแต่ว่าจับขึ้นได้หรือเปล่าเนี่ย
อ่า
ว่ากันอีกทีหนึ่ง
เล่นมานานยังลูกหนูเล่นเสร็จ
ก็เล่นมานานมากแล้วค่ะ แต่ว่าก็ เออยังไม่ได้เก่งขนาดนั้นเลยค่ะใช่ใช่
ช่วงนี้เราเปิดหลายลุคเลยนะ
เออช่วงนี้
ค่ะ
ดูวาไรตี้มาก
แหละแบบช่วงนี้วาไรตี้
ก็มีแบบพี่ๆเขาชวนเล่นด้วย แล้วก็ได้ไปเที่ยวด้วยอะไรเงี้ยค่ะ วันหยุดอะไรเงี้ยอืม
แล้วก็เซ็กซี่ด้วย บิกินี่เบา
ไม่นะ ไม่นะ ไม่เซ็กซี่
หรือว่าจะถือว่าเป็นการแบบอ่ะให้ลูกค้าเป็นตัวเลือกว่าเออใช้หลายแบบนะหลายลุคหลายสไตล์
ๆอ่า
ใช่ก็ถ้าลูกค้าเห็นก็ฝากด้วยนะคะ
อ่า
เซ็กซี่เรา
เออเราเราปรับไหม
จะเปลี่ยนเป็นแบบเซ็กซี่บ้างไหมเปลี่ยน
โหต้องก็ต้องดูว่ามันไปเบอร์ไหนอะไรเงี้ย เราก็ต้องดูดูภาพรวมทั้งหมดด้วยก็พี่ต้นก็ช่วยสแกนด้วย
อ๋อ
แสดงว่าแสดงว่าชุดนี้ก็คืออยู่ในแบบ อันนี้ใช่ไหมโอเค ไม่โป๊แบบนี้แล้ว
ก็ คิดว่าหนูประมาณนี้มาตลอดแบบเวลาไปเที่ยวทะเลเวลาไปเล่นเซิร์ฟก็ใส่อะไรแบบนี้มาตลอดนะคะก็ไม่ได้เปลี่ยน
ลิมิตของณิชาความเซ็กซี่มันจะได้ประมาณไหนไหน
ประมาณนี้แหละค่ะ
มากกว่านี้ไม่ได้
ใช่
ก่อนหน้านี้
มากกว่านี้เหรอ
two-piece ได้ไหม two-piece แบบว่า
two-piece ก็ได้ค่ะ แต่ว่าเวลาเล่นเซิร์ฟ one-piece มันจะทำแรงกว่าสำหรับหนูอะไรอะค่ะ ก็เลยก็เลย ก็ ได้หมด <laughs> ค่ะ โอ้ย ไม่น่านะคะ คือเวลาไปเที่ยวกันทุกคนก็จะชิลๆแบบไม่ได้ตั้งใจเพื่อจะแบบไปถ่ายอะไรขนาดนั้นเลยนะคะ แต่ว่า
แต่อันทริปนี้เราไปกี่วันคะ
ไปมาเอ่อ สามวัน
สามวัน
สามวันเพิ่งกลับมาเมื่อคืนเลยใช่
เป็นแผนล่วงหน้าแล้วหรือว่าปรับที่ปรับปรับ
ก็จริงๆ plan กับพี่ๆ คือพี่ๆ เขาจะลงไปเล่นกันอยู่แล้วอะไรเงี้ย ก็เลยอุ๊ยไปด้วยอะไรเงี้ย เพราะว่าเห็นเขาบอกว่าคลื่นดีมาก พังงานะคะ ไปเที่ยวที่ Memory Beach กันได้เยอะๆนะคะ
เขาหลักปะ
ใช่เขาหลักค่ะก็
กลับมาเพราะกลับมาเพราะความสตรองเลยหรือเปล่าลูก
ค่ะ ค่ะ ก็เป็นเป็นตัวเองปกติค่ะ ใช่ใช่
อ่ะตอนตอนนี้อนิชาล่าสุดอ่ะพูดตรงๆว่า
จิตใจเป็นไงบ้าง
หลายคนเป็นห่วงแหละเออกำลังกำลังใจให้เรา
เป็นยังไงบ้างแล้วก็เป็นห่วงเรา
สบายดีค่ะ ไม่มีอะไรเลยค่ะ
ตอนนี้ คนส่งกำลังใจให้เราเยอะมากเลยอะไรอย่างเงี้ย
เยอะมาก
ก็เห็นบ้างไม่เห็นบ้าง เพราะว่าเหมือนช่วงที่ผ่านมาก็แบบอุ๊ยขอโทษค่ะ เหมือนแบบ <laughs> ทำงานทำงานแล้วก็แบบไม่ค่อยไม่ค่อยได้มานั่งเช็คอะไรมากเท่าไหร่ แต่ว่าก็ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เราเรารับรู้ถึงพลังงานดีๆที่ทุกคนส่งถึงเราใช่ไหม
กำลังใจที่ส่งให้
หนูเป็นคนที่ได้รับพลังงานดีๆจากคนทุกๆคนอยู่แล้ว
กำลังใจต่างๆบางคนก็เลยบอกว่าคุณณิชาสตรองมากเลยเก่งมากเลยรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ ก็ค่ะรับก็ได้ค่ะ
จริงๆ
คุณคุณ
ทำให้ณิชาแบบรู้สึกว่าแบบเออเราเข้มแข็งนะอะไรคืออะไรอะคะลูก
โหคำถามลึกมาก แต่ก็ก็ตัวเองด้วยค่ะ
ครอบครัว
ก็รู้สึกว่าเราก็เป็นตัวเราเราก็ใช้ชีวิตในแบบของเราเราก็ happy ดีค่ะ
เพื่อนรอบตัวด้วยไหมณิชาเพราะเพื่อนดูแบบ support เราแบบเต็ม
คนรอบคนรอบข้างมีส่วนขนาดไหน
ค่ะ
ที่ไปไหนชวนไปไหนอะไรอย่างนี้ตลอด
ก็ จริงๆทุกคนแบบหนูมีคนรอบตัวที่ดีมากๆมาตลอดอยู่แล้วค่ะ แบบไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรหนูจะทำอะไรทุกคน support หนูเต็มที่มากๆอยู่แล้ว ก็เลยก็เลย แบบดีใจอยู่แล้วที่มีทุกคนรอบตัวที่ดีแบบนี้ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ไอ้ที่ทุกคนเป็นห่วงก็คือหนูบอกว่าหนูโอเคใช่ไหมลูก
ไม่ต้องห่วงค่ะหนูใช้ชีวิตปกติค่ะใช่
หนูโอเค อ่าเพราะว่า
หนูสวยนะลูกเนาะ
หนูสวยหนูสวยหนูสวย
อ่า
เอาฝั่งนี้ไม่เห็นฝั่งพี่ออฟไม่เห็นไม่เห็น
ตอนนี้ไม่เห็นเออ
แบบนี้ งานนี้ไม่มีปฏิเสธนะ
สวย
ค่ะ
พูดอะไรทำหมด
เห็นเห็นบอกว่า
ค่ะ
ไปทานไปกินหม่าล่ากัน
เป็นแบบว่า
หมูกรอบหม่าล่า
อ๋อ
หม่าล่าเราหม่าล่าเข้าได้
ก็ได้ค่ะแบบว่าชอบหม่าล่าคือคือจริงๆเอ่อ ชอบชอบกินแหละค่ะแบบ <laughs> ไม่ต้องหม่าล่าก็ทุกอย่างก็กินได้หมด
อืม
ช่วงนี้ได้เห็นปาร์ตี้กับเพื่อนๆบ่อยๆเพื่อนก็พา
อ่าเกิด
ไม่เห็นบ่อยเลยแค่แก้ข่าวนะคะคนเข้าใจผิดมากคือแค่วันนั้นวันเดียวเลยที่แบบว่า ไปจัดงานวันเกิดมาก่อนแล้วก็เป็นเรารู้สึกว่าเลขสองปีสุดท้ายแล้ว <laughs> คือคนอื่นเขาจะจัดปาร์ตี้แบบ
เหลืออีก
ต้อนรับ
อืม
เลขสามใช่ปะแต่ว่าหนูอยากอำลาเลขสองค่ะ
อ่า เออ
ก็เลยแบบว่าเอออยากจัดกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็สนุกมาก
เพราะว่า
ตอนนี้เรียกว่า
ปาร์ตี้
เรียกว่าแบบตอนนี้คือสวยด้วยสนุก enjoy ด้วย
อ่า
ก็เป็นอย่างนั้นมาตลอดค่ะ
เออ
กับ
ตอนนี้เรา
นิชานิชาถามเรื่องราวที่ผ่านมาเป็นไงบ้างนิชา
หนูไม่พูด
เออ
ขอบคุณนะคะ
แต่ต้องสิกมาก
อืม
วัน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  มี plan กับเพื่อนอีกไหมไปต้องปาร์ตี้ไปจอยกันอีกมีไหมคะ
ใช่ใช่
เอ่ม ก็ เออ
หรือว่ายังไงหรือว่ายังไง
เรื่อย
ไม่
หรือว่าหนูจะไป
ไม่รู้จะไปเด็กไหน ไม่รู้เลยนะ
คือถ้าจัดใหญ่ขนาดนั้นอะคงปีละครั้งพอค่ะเพราะว่ามันเหนื่อยค่ะแต่ว่าถ้าแบบ
ๆเนาะ
เออชิลๆไปกับเพื่อนอะไรเงี้ยไปตลอดอยู่แล้วใช่ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะแล้วกับเรื่องที่ผ่านมาก็คือขอข้ามเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ข้ามไป
เรา move on ไปเลยเนาะสวยๆของเรา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะตอนตอนนี้อยู่กับปัจจุบันนะคะหนัง Thunderbolt จะเข้าวันที่หนึ่งพฤษภาเราก็ต้องมาดูหนังกันค่ะ
พี่โสด
ความสุขความสุขของเราตอนนี้คืออะไรเรารู้สึกว่ามันคืออะไรคะ
จริงๆก็ เหมือนเดิมนะคะความสุขก็คือ ไม่รู้หนูก็มีความสุขกับการใช้ชีวิตทุกอย่างค่ะมันก็ มันก็เหมือนเดิมแบบใช้ชีวิตได้ทำงานได้ได้กินของอร่อยได้กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแค่นี้ก็ค่ะ
happy แล้ว ตอนนี้ happy กับความโสด
happy ดีค่ะ
เออโอเค
ใช้คำว่าโสดใช้คำว่าโสดได้แล้วหรือยังนิชา
ค่ะอยู่คนเดียวค่ะ
เออชัดเจนไม่ต้องถามซ้ำแล้วค่ะมาเลย
บอกแฟนๆหน่อย
ที่แบบว่าเป็นห่วงอยู่มาตลอด
ก็ ก็ขอบคุณนะคะที่เป็นห่วงแล้วก็อยากให้ทุกคนมีความสุขกันค่ะ ไปดู Thunder
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปถ่ายรูปพี่ใส่หนึ่งลูก นิชานิชานิชาขอกล้องนี้หน่อยนะหนึ่งสอง
แสงสวยหรือเปล่า
แสงสวยแสงสวยจริงหนึ่งสอง
โทษโทษโทษ sorry sorry
เดี๋ยวก่อนนะอย่าเพิ่งไปนะ
หนึ่งสองปึ้
อันนี้ชากับพี่หนุ่มด้วยโลกหนึ่งสองสามเออเลิศ
งไปเรื่อยๆลูก
อันนิชาจ๋าขอสตองสตองโอโอน
เลิศ
เออ
หนึ่งขอยิ้มออก